ครับสวัสดีครับมาอีกแล้วพี่น้อง <laughs> มาเบิ่งสองตายายขุดหน่อไม้ครับบ้านสวนคุณตาเอ่อบงหวานด้วยครับนี่ บงหวาน นอมงามครับนอมงามนอนในดิน เดี๋ยวไปขายข้องถมครับนี่ ขายข้องถมมือแรงทุกวันศุกร์ วันศุกร์คือเสาร์เหรอ
สุกครับสุก
วันศุกร์เออวันศุกร์เออวันศุกร์
ตลาด
ตลาดคลองถมนาคำไฮหนองบัวลำพูครับเอ่อไผ่ประมาณจักหกสิบต้นนี่แหละครับนี่ ประมาณหกสิบต้น เพิ่นเฮ็ดสองตายายผู้เฒ่าครับผู้เฒ่าเฮ็ดนั่น เพิ่นก็ได้อาทิตย์ละห้าหกร้อยพอได้ซื้อหมากซื้อผู้ เนี่ยเบิ่งหน่อไม้เพิ่นดูครับนี่ พี่มีตะน้อยแงงาม มื้อนี้ผมมาเยี่ยมเพิ่นครับมาเล่นน้ำเพิ่นก็เลยมาลักทายเอา ลักทายสวนเพิ่นป่าไผ่เพิ่น เนี่ย เพิ่นเพิ่งได้ขายครับเพิ่นเพิ่งได้ขายปีนี้
ทั้งพุ่นอ่ะทั้งพุ่นอ่ะน้อยใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
อาทิตย์หนึ่งเพิ่นขุดเทนึงครับนี่ หน่อไม้เพิ่นออกหลายครับออกหลาย เพิ่นปลูกว่าหลายดอกสองเท่า พากันปลูกพอได้อยู่บ้าน สับหน่อไม้ขายอันนี้สับไปแล้วนะครับนี่วันเสาร์หน้าศุกร์หน้านี่หน่อสิขึ้นมาเต็มเลยครับนี่ ขุดซะให้เกลี้ยงเลยขุดออกแต่ละรอบนี่เออ บงหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับเด้อ ปลูกหน่อยๆขายหน่อยๆบ่ขายหลายครับ สิเฮ็ดบ่ไหว เนี่ย บงหวานเพชรน้ำผึ้งได้อาทิตย์ละห้าร้อยอาทิตย์ละพันนี่ก็โอ้สุดยอดแล้วครับนี่ บ่ได้เฮ็ดหยังหลายครับเฮ็ดซ้ำนี่ละ ปลูกไผ่ ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งบ้านสวนคุณตานะครับเด้อบ้านนาคำให้ จังหวัดหนองบัวลำพูครับ เดี๋ยวเพิ่นตัดไปหมดแล้วครับนี่ ทายให้เบิ้ง เพิ่นขุดไปหมดแล้วมื้อแลงเพิ่นก็สิไป ว่างขาย ประมาณสามสิบนาทีครับได้เงินมาห้าร้อยถึงหนึ่งพันบาท ก็กลับบ้านได้ เนี่ย สนใจต้นพันธุ์ทักมาได้นะครับเด้อศูนย์ แปด สอง หนึ่ง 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 ศูนย์ สาม แปด ห้าครับ โทรมาหาผมได้เลย ของผมมีทุกอย่างครับ นี่มื้อนี้มาเล่นน้ำตากับยายบ้านสวนคุณตาครับ นี่ ผู้ใดอยากได้ ทักเข้ามาเลยนะครับคอมเมนต์เข้ามาเลย ที่ได้เป็นนอหรือเป็นต้นพันธุ์เขาก็มีจำหน่ายครับบ้านสวนคุณตา ปีนี้รู้สึกว่าสิออกนอหลายครับ ปีนี้ ปีกายเขาบ่ได้ขายครับเขาแจกฟรีปีกายนี่ปีนี้ขายดะเลยปีนี้ มีเท่าไหร่ขาย บ่จงไว้ เอาเอาคลิปสั้นๆนะครับเด้อนี่อันบนผมมาเยี่ยมเลยครับผมมาตัดหญ้านี่แหละครับนี่นี่เครื่องตัดหญ้าผม ผมมาตัดหญ้า มื้อเช้าผมก็ตัดหญ้าอยู่สวนผม บ้านสวนชินทวันครับมื้อเช้านี่ สายมาผมมาพี่ผมก็เลยมาถ่ายคลิป เล็กๆน้อยๆฝากพี่น้องผู้อยากปลูก ไผ่ครับ เนี่ย เบิ่งเพิ่นเพิ่นเฮ็ดงานสองคนเด้ครับนี่เฮ็ดงานสองคน บ่ได้เฮ็ดหลายผมมาก็แค่มาตัดหญ้าอันที่มาตัดหญ้าบ่เนี้ยครับตัดหญ้าไปคุ้ยเขาโรงงานปุ๋ยผมคือว่าละคือคลิปที่ก่อนๆที่ผมลงไปล่ะครับ ที่มาตัดหญ้าให้เพิ่น เอาอันสุดท้ายนี่เอาเอาคลิป สั้นๆซ้ำนี่คือเก่าครับ <laughs> ผมบ่เอาคลิปยาวคือเพิ่นดอก ให้พี่น้องได้ฮู้จัก บงหวานครับเพชรน้ำผึ้งสนใจทักมาได้นะครับเด้อ บ้านสวนคุณตาครับ สุดท้ายนี่ก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ผมเลยนะครับเด้อให้กำลังใจนะครับผมเกษตรอีสานขนานแท้ครับ สวัสดีครับ